สวัสดีค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะ ที่มักจะสะดุ้งตื่นตอนตีสองตีสามแล้วก็นอนต่อไม่หลับอีกเลย คุณนอนลืมตาโพลงอยู่บนเตียง มองเพดาน ในหัวก็คิดฟุ้งซ่านไปหมด ทั้งที่ร่างกายเหนื่อยล้าแทบขาดใจ แต่สมองกลับไม่ยอมหลับเสียที ไม่ต้องกังวลไปนะคะ คุณไม่ได้เป็นแบบนั้นแค่คนเดียวค่ะ คนจำนวนมาก โดยเฉพาะพวกเราที่ก้าวเข้าสู่วัย ห้าสิบ วัย หกสิบ ก็กำลังเผชิญกับเรื่องนี้อยู่ทุกคืน เรามักจะบอกตัวเองว่านี่คือเรื่องปกติของวัยชรา การนอนหลับฝันดีกลายเป็นอดีตที่หรูหราไปแล้ว แต่มันเป็นความจริงเหรอคะ ความจริงก็คือทางแก้อาจไม่ได้อยู่ในยานอนหลับราคาแพง ที่มาพร้อมกับผลข้างเคียงมากมาย แต่มันอาจจะวางอยู่อย่างเงียบๆในครัวของคุณเอง เพียงแค่คุณทานหนึ่งในสี่ผลไม้พิเศษนี้ ประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนเข้านอน คุณก็จะนอนหลับได้ลึก หลับยาวรวดเดียวถึงเช้า ให้ร่างกายได้ซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเองอย่างที่มันควรจะเป็น นี่ไม่ใช่แค่คำสัญญาปากเปล่านะคะ แต่นี่คือสิ่งที่วิทยาศาสตร์โภชนาการสมัยใหม่ได้ พิสูจน์ให้เห็นชัดเจนแล้ว และคุณต้องอยู่กับดิฉันให้จนจบวิดีโอนี้นะคะ เพราะนอกจากสี่สุดยอดอาหารมหัศจรรย์นี้แล้ว ดิฉันจะเปิดเผยของขวัญสุดพิเศษที่เตรียมไว้ให้โดยเฉพาะค่ะ มันคือสูตรเครื่องดื่มที่ง่ายมากๆ ที่จะช่วยล้างพิษตับของคุณในขณะที่คุณหลับเป็นเคล็ดลับเล็กๆ ที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ให้กับพลังงานในเช้าวันรุ่งขึ้นของคุณได้เลย ของขวัญชิ้นนี้ ดิฉันขอมอบให้เฉพาะผู้ชมที่ตั้งใจฟัง และห่วงใยสุขภาพของตัวเองอย่างแท้จริงเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ หรือคุณนึกถึงใครสักคนที่กำลังต่อสู้กับการนอนหลับในทุกคืน อย่าลังเลที่จะกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะคะ การกระทำเล็กๆของคุณในวันนี้อาจจะช่วยให้เพื่อนหรือคนในครอบครัวของคุณ ได้กลับมานอนหลับฝันดี อย่างที่พวกเขาโหยหามานานก็เป็นได้ค่ะ เราทุกคนเข้าใจดีว่า การนอนไม่หลับไม่ได้แค่ทำให้เราเหนื่อยเพลียในวันรุ่งขึ้น แต่มันคือศัตรูเงียบ คือนักบ่อนทำลายสุขภาพตัวฉกาจเลยค่ะ เมื่อเรานอนไม่พอ ความจำของเราก็จะเริ่มถดถอย สมาธิก็หายไป ภูมิคุ้มกันก็อ่อนแอลง ทำให้เราป่วยง่ายขึ้น และที่แย่ที่สุด อารมณ์ของเราก็จะหงุดหงิดง่าย วิตกกังวล และอาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้เมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายของเราจะผลิตเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญที่ควบคุมการนอนหลับได้น้อยลงค่ะ ในขณะเดียวกันเราก็จะไวต่อความเครียด ต่อเสียง รบกวน เล็กๆ น้อยๆ หรืออาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้ง่ายขึ้น แต่แทนที่เราจะรีบวิ่งไปหาทางแก้ด้วยสารเคมี ทำไมเราไม่ลองเริ่มจากสิ่งที่มาจากธรรมชาติปลอดภัย และดีต่อสุขภาพที่สุดก่อนล่ะคะ อาหารชนิดแรกที่เราต้องพูดถึงเลย คือผลไม้ที่คุ้นเคยกันดี คุณจนเรามักจะมองข้ามพลังที่ซ่อนอยู่ของมันไป นั่นก็คือ กล้วยค่ะ ใช่ค่ะ กล้วยสุกสุกนี่แหละค่ะ พวกเราหลายคนคิดว่ากล้วยมีไว้ให้พลังงานกินตอนเช้า แต่ความจริงแล้ว มันคือยาคลายเครียดจากธรรมชาติ เป็นของขวัญสำหรับการนอนหลับยามค่ำคืน ปัญหาที่กล้วยช่วยแก้ ไม่ใช่แค่เรื่องสมองที่ว้าวุ่นนะคะ แต่ยังรวมถึงความไม่สบายตัวทางร่างกายด้วย คุณเคยรู้สึกเมื่อยขา ขาอยู่ไม่สุข หรือที่แย่ไปกว่านั้นคือ ถูกตะคริวที่น่องปลุกให้ตื่นกลางดึกไหมคะ นั่นคือสัญญาณขอความช่วยเหลือจากร่างกายของคุณค่ะ ในกล้วยอุดมไปด้วยแร่ธาตุทองคำสองชนิด นั่นคือแมกนีเซียมและโพแทสเซียม เรามักจะได้ยินว่าโพแทสเซียมดีต่อหัวใจ ซึ่งก็ถูกทั้งหมดค่ะ แต่ในบริบทของการนอนหลับ แมกนีเซียมและโพแทสเซียมจะทำงานประสานกันเปรียบเหมือนยาคลายกล้ามเนื้อ สูตรธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบที่สุด ตลอดทั้งวันที่เราทำกิจกรรมต่างๆ กล้ามเนื้อของเราจะสะสมความตึงเครียด ระบบประสาทของเราก็จะอยู่ในภาวะตื้นตัวตลอดเวลา แมกนีเซียม หรือที่ดิฉันเรียกว่าแร่ธาตุแห่งความสงบ จะมีบทบาทสำคัญในการปลอบประโลมระบบประสาท มันจะเข้าไปช่วยเหยียบเบรกให้สมองลดความเร็วในการคิด ช่วยให้คุณผ่อนคลาย ซึ่งพวกเราหลายคนก็ขาดแมกนีเซียมโดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้ยังมีโพแทสเซียมที่ช่วยปรับสมดุลของเหลวและสัญญาณประสาทไปยังกล้ามเนื้อ เมื่อคุณขาดโพแทสเซียม สัญญาณเหล่านี้ก็จะเริ่มรวนนำไปสู่อาการเกร็งหรือตะคริวที่เราไม่ต้องการในตอนกลางคืน ดังนั้นการทานกล้วยลูกเล็กๆสักลูก หนึ่งชั่วโมงก่อนนอน คุณไม่ได้แค่เติมพลังงานนะคะ แต่คุณกำลังส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังกล้ามเนื้อทุกมัด และเซลล์ประสาททุกเซลล์ในร่างกายว่า ถึงเวลาพักแล้วนะ ผ่อนคลายได้แล้ว แต่พลังของกล้วยยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ในกล้วยยังมีกรดอะมิโนจำเป็นที่เรียกว่าทริปโตเฟน ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้นะคะ ต้องรับจากอาหารเท่านั้น และความมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นเมื่อทริปโตเฟนเดินทางเข้าสู่สมอง มันจะถูกเปลี่ยนให้เป็นเซโรโทนินอล ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข ทรงบ่อและพึงพอใจ และเมื่อความมืดมาเยือน สมองของคุณก็จะเปลี่ยนเซโรโทนินนี้ต่อไปอีกทอดให้เป็นเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนหลักของการนอนหลับ เห็นไหมคะว่ากล้วยเพียงลูกเล็กๆ ลูกเดียว ได้เริ่มต้นปฏิกิริยาชีวเคมีที่ยอดเยี่ยมทั้งหมด เพื่อเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับการนอนหลับลึก แต่ถ้ากล้วยช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อและเป็นวัตถุดิบตั้งต้นสำหรับการนอนหลับ ผลไม้ชนิดต่อไปที่ดิฉันกำลังจะพูดถึงจะเข้าไปกดสวิตช์เปิดปิดการนอนหลับในสมองของคุณโดยตรงเลยค่ะ มันจะช่วยแก้ปัญหาที่หลายคนเจอ นั่นคืออาการกระสับกระส่าย นอนพลิกไปพลิกมา หรือที่เรียกว่าหลับยากผลไม้ชนิดที่สองนี้ เป็นลูกกลมๆเล็กๆ เปลือกสีน้ำตาลมีขน แต่ข้างในกลับเป็นสีเขียวมรกตสดใส นั่นคือกีวีค่ะ คุณอาจจะประหลาดใจนะคะ แต่มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่จริงจังมากเกี่ยวกับผลไม้ชนิดนี้ งานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจ ตีพิมพ์ในวารสารโภชนาการคลินิกแห่งเอเชียแปซิฟิก ซึ่งทำที่มหาวิทยาลัยการแพทย์ไทปอนักวิจัยได้ขอให้ผู้ใหญ่ที่มีปัญหาการนอนหลับทานกีวีสองลูก เป็นประจำทุกวัน หนึ่ง ชั่วโมง ก่อนเข้านอนต่อเนื่องเป็นเวลา สี่ สัปดาห์ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าทึ่งมากค่ะ ผู้เข้าร่วมวิจัยรายงานว่า พวกเขาใช้เวลาในการหลับน้อยลง หรือก็คืออาการกระสับกระส่ายลดลงไปมากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ชั่วโมงการนอนหลับโดยรวมของพวกเขาก็เพิ่มขึ้น คุณภาพการนอนหลับก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แถมยังตื่นกลางดึกน้อยลงด้วยค่ะ คำถามคือ ทำไมล่ะ มีอะไรซ่อนอยู่ในกีวีลูกเล็กๆนี้ คำตอบหลักก็คือ กีวีเป็นหนึ่งในผลไม้เพียงไม่กี่ชนิด ที่มีเซโรโทนินตามธรรมชาติในปริมาณที่สูงมาก จำได้ไหมคะ กล้วยให้ทริปโตเฟน ซึ่งเป็นวัตถุดิบให้ร่างกายสร้างเซโรโทนินแต่กีวี มอบเซโรโทนินให้คุณโดยตรงเลยค่ะ มันเหมือนกับการที่คุณข้ามขั้นตอนในสายพานการผลิตแล้วได้ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปทันที เมื่อระดับเซโรโทนินในสมองของคุณคงที่ในตอนเย็น มันจะสร้างความรู้สึกทรงบอ ผ่อนคลาย ช่วยดับความกังวล ความกระสับกระส่ายที่ทำให้คุณตาสว่าง แต่นั่นยังไม่หมดค่ะ กีวียังเป็นโรงงานที่อัดแน่นไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะวิตามินซีและวิตามินอี คุณอาจจะถามว่า แล้วสารต้านอนุมูลอิสระมันเกี่ยวอะไรกับการนอนหลับ เกี่ยวมากเลยค่ะ ในทุกๆวัน สมองของเราทำงานและสร้างขยะที่เรียกว่าอนุมูลอิสระขึ้นมา ทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าความเครียดออกซิเดชัน ซึ่งภาวะนี้รวมถึงการอักเสบเล็กๆน้อยๆ ถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในรากเหง้าของปัญหาการนอนไม่หลับ เมื่อคุณทานกีวี สารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังเหล่านี้จะทำหน้าที่เหมือนทีมทำความสะอาดมืออาชีพ พวกมันจะเข้าไปจัดการกับอนุมูลอิสระ ทำความสะอาดสมองของคุณ สร้างสภาวะที่เหมาะสมที่สุดสำหรับกระบวนการซ่อมแซมและฟื้นฟู ที่จะเกิดขึ้นในขณะที่คุณหลับ และเมื่อพูดถึงการทำความสะอาดและการปรับสมดุล มีฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ร่างกายเราโหยหามากเมื่อฟ้ามืด แต่พวกเราส่วนใหญ่โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้นกลับขาดฮอร์โมนตัวนี้ แต่ก็มีผลไม้พิเศษชนิดหนึ่ง ที่เป็นแหล่งของฮอร์โมนนี้โดยตรงและเข้มข้น ช่วยปรับนาฬิกาชีวิตของเราที่กำลังล้วน ให้กลับมาเข้าที่เข้าทางได้ค่ะ ผลไม้ชนิดที่สาม นี่คือซูเปอร์สตาร์ตัวจริงในเรื่องการปรับการนอนหลับ แต่อาจจะหาแบบสดๆ ยากสักหน่อยในเมืองไทยนั่นคือทาร์ตเชอร์รีหรือเชอร์รีเปรี้ยวที่มีสีแดงเข้มจัดนั่นเองค่ะ แต่อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ ถ้าหาแบบสดไม่ได้ มีทางเลือกที่ทรงพลังยิ่งกว่า นั่นคือน้ำทาร์ตเชอร์รี่สกัดเข้มข้น ขอให้แน่ใจว่าเป็นแบบไม่เติมน้ำตาลนะคะ ผลไม้ชนิดนี้จะช่วยแก้ปัญหาที่พบบ่อยมากในผู้สูงวัย นั่นคือการตื่นกลางดึกตอนตีสอง ตีสาม แล้วนอนต่อไม่ได้ นี่คือสัญญาณว่านาฬิกาชีวภาพของคุณกำลังรวนอย่างหนัก น้ำทาร์ตเชอร์รีเป็นหนึ่งในแหล่งเมลาโทนิน ตามธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ในโลกของอาหารค่ะ เมลาโทนินอย่างที่ดิฉันได้พูดไปแล้ว มันคือฮอร์โมนแห่งความมืด ต่อมไพเนียลในสมองจะหลั่งมันออกมาเมื่อดวงตาของเรา รับรู้ว่ามืดแล้วบทบาทของเมลาโทนินไม่ใช่การน็อกให้คุณสลบเหมือนยานอนหลับนะคะ ไม่ใช่ค่ะ บทบาทของมันละเอียดอ่อนกว่านั้น มันคือสัญญาณ คือข้อความที่ส่งไปถึงทุกอวัยวะในร่างกาย ตั้งแต่สมอง หัวใจ ต่อไปจนถึงระบบย่อยอาหาร ว่ามืดแล้วนะ ได้เวลาลดความเร็ว ได้เวลาเริ่มงานซ่อมแซมและสร้างใหม่แล้ว เมื่อเราอายุมากขึ้น การผลิตฮอร์โมนนี้จะลดลงตามธรรมชาติ ยิ่งแสงสีฟ้าจากจอมือถือ จอทีวีในตอนกลางคืน ก็ยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง การดื่มน้ำทาร์ตเชอร์รี่ไม่หวาน สักแก้วเล็กๆ ประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนนอน จึงเป็นวิธีการปรับนาฬิกาชีวิตของคุณตามธรรมชาติและปลอดภัย แทนที่จะไปพึ่งเมลาโทนินสังเคราะห์ ที่อาจทำให้ติด หรือรู้สึกมึนงงในตอนเช้าหากใช้ไม่ถูกวิธีมีงานวิจัย อย่างเช่นจากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐลุยเซียนา พบว่าผู้สูงอายุที่เป็นโรคนอนไม่หลับ เรื้อรัง เมื่อดื่มน้ำทาร์ตเชอร์รีวันละสองครั้ง สามารถเพิ่มเวลานอนหลับของตัวเองได้เกือบ เก้าสิบ นาทีต่อคืนเลยทีเดียว เป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมาก และความมหัศจรรย์ไม่ได้มาจากเมลาโทนินเท่านั้นนะคะ ในน้ำทาร์ตเชอร์รียังมีสารต้านการอักเสบที่ทรงพลังมาก ที่เรียกว่าโปรไซยานิดินและแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้ผลมีสีแดงเข้มจัดนั่นเอง สารเหล่านี้ช่วยลดอาการปวดเมื่อยตามตัว อาการอักเสบตามข้อเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งเป็นความเจ็บปวดเงียบๆ ที่ปลุกเราให้ตื่นกลางดึก ดังนั้นทาร์ตเชอรี่จึงให้ผลลัพธ์แบบคูณสอง คือเมลาโทนินสำหรับนาฬิกาในสมอง และสารต้านอักเสบสำหรับความสบายของร่างกายค่ะ เราพูดถึงการคลายกล้ามเนื้อด้วยกล้วย การปลอบประโลมสมองด้วยกีวี และการปรับนาฬิกาชีวิตด้วยทาร์ตเชอรี่ไปแล้ว แต่ยังมีศัตรูซ่อนเร้นอีกตัวหนึ่ง ศัตรูตัวร้ายที่ทำให้เราสะดุ้งตื่นกลางดึกแบบที่หัวใจเต้นเร็วและมีความวิตกกังวลเข้ามาครอบงำ ศัตรูตัวนั้นคือฮอร์โมนความเครียดค่ะ และอาหารชนิดสุดท้ายนี้คือผู้พิฆาตของมัน อาหารชนิดที่สีในทางเทคนิคแล้วมันคือถั่วเปลือกแข็งชนิดหนึ่ง แต่ดิฉันก็อยากจะจัดมันเข้ามาอยู่ในบัญชีทองคำนี้ด้วย เพราะประโยชน์ที่ยอดเยี่ยมต่อการนอนหลับของมัน นั่นคืออัลมอนด์หนึ่งกำมือเล็กๆค่ะ ขอย้ำนะคะ ว่าแค่หนึ่งกำมือเล็กๆ ไม่ใช่กินเป็นถ้วยๆ หนึ่งกำมือที่พอดีกับฝ่ามือของคุณ ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เม็ดค่ะ อัลมอนด์จะช่วยแก้ปัญหาการตื่นนอนเพราะความเครียด และอีกหนึ่งสาเหตุเงียบๆ นั่นคือภาวะน้ำตาลในเลือดตก คุณรู้จักคอร์ติซอลไหมคะ มันคือฮอร์โมนความเครียดตามธรรมชาติแล้ว ระดับคอร์ติซอลในร่างกายเราควรจะต่ำที่สุดในตอนกลางคืน และพุ่งสูงขึ้นในตอนเช้าเพื่อช่วยให้เราตื่นตัว แต่ในคนที่เครียดเรื้อรังหรือนอนไม่หลับ วงจรนี้มันกลับตาลปัตรค่ะ คอร์ติซอลกลับพุ่งสูงในตอนกลางคืน ดึงคุณออกมาจากภาวะหลับลึก ทำให้คุณรู้สึกกระสับกระส่ายและกังวล อัลมอนด์คือแชมเปี้ยนตัวจริงเรื่องแมกนีเซียมอเลยค่ะ มีมากกว่ากล้วยเสียอีกปริมาณแมกนีเซียมที่มหาศาลนี้ จะช่วยผ่อนคลายระบบประสาทอีกครั้ง และมีบทบาทโดยตรงในการควบคุมการตอบสนองต่อความเครียดของร่างกาย ช่วยยับยั้งไม่ให้คอร์ติซอลพุ่งสูงในตอนกลางคืน ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ อัลมอนด์ยังมีเมลาโทนินในปริมาณที่ดังเก๋ สร้างการทำงานแบบหมัดคู่ร่วมกับแมกนีเซียมเพื่อส่งเสริมการนอนหลับ แต่นี่คือความลับที่แท้จริงที่น้อยคนจะบอกคุณค่ะ อีกหนึ่งเหตุผลเงียบๆที่ทำให้เราตื่นตอนตีสามก็คือภาวะน้ำตาลในเลือดตกค่ะ เมื่อคุณทานมื้อเย็นเร็วเกินไป หรือมื้อเย็นขาดไขมันดีและโปรตีน พอถึงกลางดึก ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณอาจจะลดต่ำลงเกินไป ร่างกายของคุณจะมองว่านี่คือภาวะฉุกเฉิน มันจะสั่งให้ตะปล่อยกลูโคสที่เก็บสำรองไว้ออกมา และกระบวนการนี้ก็ถูกกระตุ้นโดยฮอร์โมนคอร์ติซอลนั่นเอง ผลก็คือคุณสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที พร้อมกับอาการใจสั่น อัลมอนด์หนึ่งกำมือเล็กๆ ด้วยการผสมผสานที่ลงตัวของไขมันดี โปรตีน และไฟเบอร์ คือทางออกค่ะ พวกมันจะให้พลังงานที่ปลดปล่อยออกมาอย่างช้าๆ และคงที่ตลอดทั้งคืน มันเหมือนกับท่อนไม้โอ๊กที่เผาไหม้แบบคุๆอยู่ในเตาผิง ช่วยรักษาเปลวไฟพลังงานของคุณให้คงที่ ป้องกันภาวะน้ำตาลตกหวบหาบกระทันหัน ช่วยให้คุณนอนหลับยาวโดยไม่ถูกปลุกด้วยสัญญาณเตือนภัยผิดๆจากร่างกายของคุณเอง เอาละค่ะ เมื่อเรารู้จักสี่สหายที่แสนวิเศษนี้แล้ว มีคำเตือนที่สำคัญมากๆ ที่ดิฉันต้องขอย้ำเลยนะคะ จังหวะเวลาคือทุกสิ่งค่ะ คุณต้องทานผลไม้และถั่วเหล่านี้ อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนเข้านอน ดิฉันขอย้ำนะคะ อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง ไม่ใช่ทานเสร็จแล้วล้มตัวลงนอน ทันทีเด็ดขาด เรื่องนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะกับผู้สูงวัยค่ะ เหตุผลคืออะไรน่ะหรอคะ เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้น หูรูดหลอดอาหารส่วนล่าง วาโลเล็กๆ ที่กั้นระหว่างกระเพาะอาหารกับหลอดอาหารของเรา มันจะเริ่มอ่อนแอแรงค่ะ ถ้าคุณล้มตัวลงนอนทันทีหลังจากทานอาหาร แม้จะเป็นเพียงปริมาณเล็กน้อย กรดในกระเพาะอาหารพร้อมกับอาหาร ก็สามารถไหลย้อนกลับขึ้นมาที่หลอดอาหารได้ง่ายๆ ทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางอก หรือกรดไหลย้อนนั่นเอง และความรู้สึกไม่สบายตัวนั้น จะทำลายการนอนหลับของคุณอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าคุณจะเพิ่งทานของดีๆ ที่ช่วยให้นอนหลับเข้าไปแค่ไหนก็ตาม ดังนั้นขอให้ตั้งกฎหนึ่งชั่วโมงไว้นะคะ ทานกล้วยลูกเล็กๆ หรือกีวีสองลูก หรือดื่มน้ำทาร์ตเชอร์รีแก้วเล็ก หรือเคี้ยวอัลมอนด์หนึ่งกำมือ จากนั้นให้เวลาร่างกายค่ะ คุณอาจจะเดินเล่นเบาๆ ในบ้าน นั่งอ่านหนังสือใต้แสงไฟสลัวๆ หรือฟังเพลงผ่อนคลาย จิบน้ำได้นิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ใช่ดื่มน้ำแก้วโตๆ เพราะนั่นอาจจะทำให้คุณต้องลุกมาเข้าห้องน้ำกลางดึกแทน ปล่อยให้กระเพาะอาหารได้เริ่มกระบวนการย่อยของมัน ก่อนที่คุณจะเอนหลังลงไป การปฏิบัติตามกฎง่ายๆ นี้จะทำให้คุณได้รับประโยชน์เต็มที่จากอาหารเหล่านี้ โดยไม่มีอาการไม่สบายตัวใดๆ มารบกวนค่ะ เท่านี้เราก็ได้ร่วมกันค้นพบการเดินทางที่น่าสนใจ เรียนรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับ สี่ สุดยอดอาหาร ที่สามารถเปลี่ยนแปลงคุณภาพการนอนหลับของคุณไปอย่างสิ้นเชิง เรามีกล้วยที่ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และเป็นวัตถุดิบสร้างเมลาโทนิน เรามีกีวีที่ให้เซโรโทนินโดยตรง เพื่อปลอบประโลมสมองและกำจัดความเครียดออกซิเดชัน เรามีทาร์ตเชอร์รีที่เติมเมลาโทนินธรรมชาติ และต้านการอักเสบช่วยปรับนาฬิกาชีวภาพ และสุดท้ายเรามีอัลมอนด์ผู้พิฆาตฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอล และช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ตลอดคืนคืนนี้ คุณจะลองทานอะไรเป็นอย่างแรกดีคะ จะเลือกความผ่อนคลายที่คุ้นเคยจากกล้วย หรือความแปลกใหม่ที่ทรงพลังของกีวี ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไร ลองทดสอบ และอดทนรอสัมผัสความเปลี่ยนแปลงที่ร่างกายของคุณจะตอบสนองนะคะ และอย่างที่ดิฉันได้สัญญาไว้ตอนต้นวิดีโอตอนนี้ก็ถึงเวลาสำหรับของขวัญสุดพิเศษแล้วค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการนอนหลับของคุณเป็น สอง เท่า หรือ สาม เท่า การสนับสนุนตับของคุณให้ขับสารพิษในตอนกลางคืนเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ตับคืออวัยวะที่ทำงานหนักที่สุดในตอนกลางคืนค่ะ ดิฉันได้เตรียมเอกสารสั้นๆ แต่มีคุณค่ามาก เป็นการแบ่งปันสูตรเครื่องดื่มง่ายๆ สาม สูตร ที่ทำจากขิง มะนาว น้ำผึ้ง และสมุนไพรอื่นๆ ที่ช่วยล้างพิษตับอย่างอ่อนโยน ทำร่างกายให้อบอุ่น และนำคุณเข้าสู่การนอนหลับที่ลึกยิ่งขึ้น ฟื้นฟูได้ดียิ่งขึ้น หากคุณต้องการรับของขวัญฟรีชิ้นนี้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือพิมพ์คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ว่า ขอสูตรหลับลึกแค่พิมพ์ว่าขอสูตรหลับลึกนะคะ และทีมงานของดิฉันจะส่งเอกสารล้ำค่านี้ไปให้คุณค่ะ อีกครั้งนะคะ หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์และได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ขอความกรุณาช่วยกดปุ่มไลค์และช่วยแชร์ต่อไปให้คนที่คุณรักที่กำลังทรมานจากการนอนไม่หลับเหมือนกัน เพราะความรู้มีไว้แบ่งปันค่ะ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตาม หรือ Subscribe ช่องของเรา และกดที่รูปกระดิ่งด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆ ที่ลึกซึ้งและใช้ได้จริงในอนาคต ขอบคุณที่รับฟังและให้เวลากับสุขภาพของตัวคุณเองนะคะ ขอให้ทุกท่านมีค่ำคืนที่ผ่อนคลาย และขอให้เป็นการนอนหลับที่อร่อย หลับลึก ฝันดี เริ่มต้นตั้งแต่คืนนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ